เพื่อนๆครับวันนี้พี่หมีจะมารีวิวแกะกล่องปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์แบบ ACDC ปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์2ระบบครับใช้ได้ทั้งไฟบ้านไฟแดดเปิดได้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนรุ่นนี้เลยนะครับเป็นปั๊มหอยโข่งขนาด 2 นิ้วนะครับ 1.5 แรงม้า 1,100 วัตต์ครับจุดเด่นเลยของปั๊มรุ่นนี้คือเป็นปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์รุ่นขวัญใจมหาชนให้คิวน้ำเยอะมากครับ 26 คิวหรือว่า 26,000 ลิตรต่อชั่วโมง ข้างในกล่องมีอะไรกันบ้างเพื่อนๆอยากรู้ใช่ไหมครับนี่ครับก็จะมีตัวปั๊มครับมาพร้อมหูหิ้วแบบนี้เลยสะดวกมากนะครับแล้วก็จะมีนี่เลยครับกล่องสีส้มนะครับเป็นกล่อง ACDC 2 ระบบนะครับติดตั้งง่ายมากนะเพื่อนๆครับเดี๋ยวนี้ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์แค่เอาสายไฟของแผงสายไฟของปั๊มต่อผ่านเบรกเกอร์ยกเบรกเกอร์ปุ๊บปั๊มทำงานเลยนะครับแล้วก็จะมีของแถมเป็นชุดเครื่องมือช่างให้มาด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสเปค label ของปั๊มกันดีกว่านะครับนี่ครับเป็นสเปค label ของปั๊มนะครับปั๊มหอยโข่งรุ่นนี้เป็นปั๊มหอยโข่งขนาดท่อออกท่อส่ง 2 นิ้วนะครับ 1,100 วัตต์หรือว่า 1.5 แรงม้าคิวน้ำให้มากถึง 26 คิวหรือว่า 26,000 ลิตรต่อชั่วโมงแล้วก็ head ปั๊มอยู่ที่ 16 เมตรนะครับแล้วข้างล่างก็จะเป็นตารางน้ำนะครับเพื่อนๆครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับคู่มือการติดตั้งการพี่หมีนะครับมีคู่มือแจกให้ฟรีด้วยนะครับคู่มือแรกเลยครับเป็นคู่มือการติดตั้งของแพ็กเกจราคาถูกสุดประหยัดสุดนั่นก็คือแพ็กเกจเบเกอร์นะครับก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์ครับปั๊มรุ่นนี้นะครับแนะนำให้ใช้เป็นแผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมด 4 แผงด้วยกันนะครับต่ออนุกรมกันเป็นแผงแบบ mono half cell 580 วัตต์ก็ได้นะครับแล้วก็เอาสายไฟของโซลาร์เซลล์มาต่อผ่านเบเกอร์แล้วก็เอาเข้านะครับตัวกล่อง control ของปั๊มหลังจากนั้นมาครับเอาสายไฟของปั๊มครับต่อเข้ากล่อง control ของปั๊มยกเบเกอร์ปุ๊บปั๊มทำงานครับต่อมาครับอีกแพ็กเกจหนึ่งนะครับเป็นคู่มือการติดตั้งของแพ็กเกจตู้เหล็ก combiner กันฟ้าผ่านะครับก็ง่ายๆครับเอาสายไฟของแผงโซลาร์เซลล์นะครับมาต่อนะครับผ่านเบเกอร์นะครับแล้วก็เอานะครับต่อเข้ากล่อง control ของปั๊มนะครับถ้ากรณีที่เราอยากใช้ไฟฟ้าร่วมด้วยนะครับก็คืออยากเปิดได้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนครับก็เอาสายไฟ line neutral ครับมาต่อผ่านเบเกอร์ AC นะครับเวลาเราใช้งานกลางวันไม่อยากจ่ายค่าไฟเลยใช้ไฟฟรีจากแดดไม่เดินไฟฟ้าเลยก็เอาแผงโซลาร์เซลล์ต่ออย่างเดียวครับยกเบเกอร์แผงเพียงแค่นี้ปั๊มทำงานกลางคืนนะครับจำเป็นต้องเร่งน้ำนะครับช่วงน้ำร้อนนะครับเราอยากใช้กลางคืนด้วยก็เอาสายไฟ line neutral ต่อผ่านเบเกอร์ AC ยกเบเกอร์ปุ๊บปั๊มทำงานกลางคืนได้ด้วยเพราะนี่คือปั๊ม2ระบบเปิดได้ทั้งไฟบ้านไฟแดดนะครับอ้าวทีนี้ครับเดี๋ยวต่อไปครับเรามาดู checklist การใช้งานของปั๊มรุ่นนี้กันนะครับช่างนะครับโซลาร์เซลล์แนะนำนะครับให้นำเอาปั๊มรุ่นนี้นะครับไปใช้กับสวนนะครับอยู่ที่พื้นที่นะครับ5ไร่ถึง 10 ไร่นะครับสามารถส่งไกลได้ 250 ถึง 300 เมตรนะครับคิวน้ำ 26 คิวหรือว่า 20,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับสามารถใช้งานกับสปริงเกอร์ได้โอ้โหสปริงเกอร์นะครับแล้วก็ใช้งานกับมินิสปริงเกอร์หรือจะดันผ้าเทปน้ำหยดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับปั๊มรุ่นนี้ครับเอาละครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวพี่หมีจะพาไปดูรีวิวการติดตั้งจริงจากเพื่อนๆของเรากันดีกว่านะครับเพื่อนๆของเรานะครับสั่งซื้อปั๊มรุ่นนี้นะครับแพ็กเกจสำเร็จรูปพี่หมีจะส่งให้ถึงที่บ้านเดี๋ยวเราไปดูรีวิวการติดตั้งจริงกันนะครับว่าน้ำออกมาแรงขนาด